สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายจะมาทำ challenge ยี่สิบเอ็ด วันลดน้ำหนัก ก็หลังจากที่เรากินไปนาน วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเริ่มต้นลดน้ำหนักใหม่อีกครั้ง ความจริงเริ่มเมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเริ่มวันนี้ละกัน ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ
รอบนี้ทรายก็จะกินกาแฟ Miracle Gold Coffee ตัวนี้ทุกเช้านะคะ ก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ ชั่งน้ำหนักวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาชั่งอีกทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลย
ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
เมื่อวานทรายซื้อมาม่าโอเคคาโบนาร่ามาตุนไว้ เดี๋ยววันนี้ทรายจะกินใส่ชีสด้วย ใส่ไข่ด้วย ลูกชิ้นด้วย
ใช่ค่ะ ไม่อิ่ม น่าจะต้องหาอะไรที่มันเค็มๆมาแบบตัดนิดนึง ขอกินข้าวเพิ่มอีกนิดนึง กินข้าวกับปลาเค็มจากปัตตานีต่อนะคะทุกคน พรุ่งนี้อยากกินไก่ย่าง พรุ่งนี้อยากกินไก่ย่างอ่ะ
หรือจะกินแมวย่างดีนะ
ตอนนี้สี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ากาแฟเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
กำลังจะหนึ่งทุ่มแล้วยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะทุกคน
ในส่วนของการออกกำลังกายวันนี้นะคะ ก็มีปั่นจักรยานครึ่งชั่วโมง ไม่มีเหงื่อเลยทุกคน สายรัดเอวก็ยังใส่อยู่นะ เสร็จแล้วก็มานอนยกขาอีกครึ่งชั่วโมง ยกดัมเบลไปด้วยนิดหน่อย
ในส่วนของวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ อาจจะไปกลิ้งอีกสักประมาณ รอบละสิบครั้งสักห้ารอบ อืม อันนี้ก็คือการออกกำลังกายลดน้ำหนัก แล้วก็บันทึกการกินของวันที่หนึ่ง ใน ยี่สิบเอ็ด วัน challenge ลดน้ำหนัก อืม พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยวัดสัดส่วนดีกว่า วันนี้เอาแค่นี้แหละ นี่เดี๋ยวเราจะไปกลิ้งอันนี้ต่อ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดดันให้เราทำครบ ยี่สิบเอ็ด วันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย